Merry Christmas ค่ะ อ๋อปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เป็นโควิดกันนะคะ
Merry Christmas ค่ะ พอแล้วมั้งพี่พอยัง
อ่าเอาใหม่ใหม่อีกรอบหนึ่ง Merry Christmas ค่ะกระโดดเสร็จก็ปีใหม่ปีนี้มีความสุขมากๆนะคะ
โอ้ย
สามสอง
Merry Christmas ค่ะ ปีใหม่ปีนี้มีความสุขมากๆนะคะ
Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ
จะถามนะ
Merry Christmas นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย
Merry Christmas ค่ะ
Merry Christmas ค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะ เอออยากได้อะไรก็ไปหาซื้อเอาเองนะคะ
โอเคอ่ะอะไรในวันปีใหม่
ก็ อยากมีแฟนเป็นคนรวย คนหล่อ แล้วก็คนดี
แล้ว
แล้วสามคนนี้ต้องรู้จักกันด้วยนะ
ว้าว
Merry Christmas นะคะ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ปีใหม่ปีนี้ขอให้ตัวเองมีความสุขก็พอแล้วค่ะหนู ไม่เอาอะไรเยอะ
ปีนี้ขอพรได้หนึ่งข้อหนูอยากได้อะไร
ขอมีแฟนเพิ่มค่ะ แต่ว่าล้อเล่นค่ะ ยังไม่มีแฟน
อ่ะปีใหม่ปีนี้ขอพรได้หนึ่งข้ออยากได้อะไร
อยากได้แฟนค่ะ โอเคค่ะ
สองอ่ะปีใหม่ปีนี้ขอพรได้หนึ่งข้ออยากได้อะไร
อ๋อ อยากได้คอละครังห้าร้อยดื่มทุกวันเลยค่ะ
Merry Christmas สวัสดีค่ะ Merry Christmas ค่ะ
สามสอง
Merry Christmas ค่ะ มีความสุขมาก ๆ ในวันคริสต์มาสนะคะ
จบอ่าปีใหม่ปีนี้ให้พรได้หนึ่งข้ออยากได้อะไร
อยากได้ อยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ
Merry Christmas นะคะ มีความสุขมาก ๆ นะคะ อยากได้แฟนใหม่ค่ะ
เรียบร้อยแต่พี่จะถามนะ ปีใหม่ปีนี้น้องแพมอยากได้อะไรเป็นของขวัญ
อยากถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
อ่ะแล้วเบบีอ่ะ
รางวัลที่สองก็พอค่ะ บ๊ายบายค่ะ